เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับร้านเช่าครับ ไผสนใจสิเช่าก็มาคุยกับเพิ่นได้ ราคาบ่แรงครับ คุยเอาเอง ซื้อมาจักสามขวดนี่คุยง่ายปานหยัง บัดแพเปิดนี่บูมแน่นอน นี่พามาเบิ่งบรรยากาศหนองหารยามแลงครับ อยู่ถนน 39 ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ แต่ว่าฝนบ่ตกครับ ก็ตอนนี้ประมาณ 4 โมงแลงแล้วล่ะ เงียบเหงาครับช่วงนี้ เพราะว่าโรคระบาด ก็เลยต้องงดการท่องเที่ยวไป อันนี้ก็เป็นถนนวังมน 39 นะครับ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาอยู่หน้าวัด อันนี้ก็เป็นป้าย ไผมาก็ต้องมาถ่ายรูปครับ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์ของบ้านท่าวัดครับ ช่วงนี้แพยังบ่สามารถล่องได้ เพราะว่าเพิ่นยังปิดอยู่ แต่คาดว่าอีกบ่นานครับ คงก็ได้เปิดครับ ถ้านายกยังอยู่คือเก่าก็โรคมันคือสิบ่หายง่ายนะครับ ก็สิอีกโดนอยู่ ตอนนี้แพก็จอดที่ไผที่มันอยู่ บรรยากาศหนองหารยามแลงเขาก็จะประมาณนี้ครับ น้ำพุงเริ่มลงมาแล้ว น้ำหนองหารขุ่นแล้ว แต่ปีนี้น้ำน้อยครับ ความรู้สึกเด้ เพราะปกติมันสิท่วม มันสิขึ้นมาสูงกว่านี้เด้ ระดับน้ำหนองหาร แต่ปีนี้เหลือน้อย อู้ อันนี้แถวบ้านผมเอิ้นเรียกว่าปลาปักกระเป้าครับ จักมันบืนขึ้นมาแล้วเขาแกงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท่าน้ำหนองหารครับ มีเรือหาปลา มีแพ มีหยัง จอดเต็มอยู่ แพก็ได้ บรรยากาศก็เงียบเหงาบ้านท่าวัด ก็นู่นแหละครับ รอจนกว่าเพิ่นสิประกาศปลดล็อกพุ้นละ จั่งสิได้ทำมาหากิน ชาวแพก็ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นวิธีทำมาหากินแบบพื้นบ้านครับ ใส่มองหาปลา ใส่มองหาปลาจะเข้ามาใส่ใน เขตอภัยทานเพิ่นได๋ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศบาบาอยู่คู่มื้อเด้ อันนี้เป็นเขตอภัยทานในธงเหลืองๆ อ้อมไว้นี่ คือห้ามเข้ามาจับปลาแถวนี้ นอกเขตก็ได้อยู่ เป็นการทำมาหากิน วิถีชาวบ้านเนาะ ไผหาบ่เป็นก็พุ้นแล้ว บ่อสเตนเลสพุ้น ในเมือง <laughs> จะกินปลาหยังก็มีหมดแหละอยู่นี่ คันหาเป็นก็ลงหาครับ โอ้ คักเด้ร้านเพิ่น ทำเลลาวคักแท้เด้เนี่ย ลาวสร้างไว้ให้คนเช่า ลาวเว้า ไผสิมองอนาคตว่าอยากมาเปิดกิจการหยัง ร้านกาฟงกาแฟ เบียร์เบอร์หยังก็มาคุยกับลาวโลด คุยบ่ยาก ถนนหนทางเพิ่นก็ถมใหม่เด้ งามเด้ บ้านท่าวัดเดี๋ยวนี้ ถนนก็ลาดยางเกือบทุกเส้นแล้วเด้ โอ้ ลาวเฮ็ดคักอยู่ แพเปิดเมื่อใดก็มาท่องเที่ยวกันได้เด้อครับ มิดจีรี่อยู่นี่